สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะแจกสูตรนะคะ การทำชาไทยค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เข้มข้นรสชาติหอมหวานมันค่ะ สามารถทำกินทำขายได้เลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูส่วนผสมนะคะ ก็จะมีผงชาไทยค่ะตามือนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ แม่เนยใช้ทั้งหมด หนึ่ง ซองแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ อยู่ที่ สาม ลิตรค่ะ แล้วก็จะมีนมข้นหวานค่ะ แล้วก็จะมีนมข้นจืดนะคะ อย่างละ ห้าร้อย กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มนะคะ ต้มน้ำก่อนค่ะ ใช้น้ำเปล่านะคะ สาม ลิตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเทผงชาไทยนะคะ ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ ประมาณสักเจ็ดนาทีค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมของชาไทยค่ะ พอครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ หรือจะเป็นถุงกาแฟก็ได้ค่ะ เราก็จะนำมากรองเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรวบผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบเอาน้ำชานะคะ ที่อยู่กับตัวชาแบบนี้นะ ใช้เหล็กหนีบนะคะ หนีบแบบนี้ค่ะ เราก็จะบีบให้น้ำออกหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ชาเข้มข้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการปรุงรสค่ะ ใช้น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ นมข้นหวาน ห้าร้อย กรัมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยค่ะ นมข้นจืดนะคะ ห้าร้อย กรัมค่ะ เพิ่มความหวานมันให้กับตัวชาไทยของเราค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะพักน้ำชาไทยนะคะ ให้เย็นก่อน เดี๋ยวค่อยมาบรรจุใส่ขวดค่ะ พอชาไทยของเราเย็นแล้วนะคะ เราก็มาบรรจุใส่ขวดค่ะ วันนี้นะคะ แม่เนยก็จะใช้เป็นขวดพลาสติกนะคะ อยู่ที่ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะใส่นะคะ ให้ถึงขอบของขวดแบบนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ ทำการค่ะปิดฝาให้สนิทแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ สูตรนี้นะคะสามารถเก็บได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาไทยสูตรเข้มข้นรสชาติหอมหวานมันค่ะ สูตรนี้นะคะทำกินง่ายๆ แล้วก็ทำขายก็ดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ